สวัสดีครับพบกับผมนะครับแอดมินแบ็กนะครับที่ช่องชาวลิคานะครับ วันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายนะครับจากพี่ชาวลิครับให้มารีวิวครับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นสุดยอดรถขายดีของเราเลยนะครับเพราะว่าราคานะครับมันน่ารักน่าฟังมากเลยแต่ว่าก่อนอื่นนะครับขอประกาศก่อนเลยครับว่าทางเรานะครับรถบ้านคุณชาวลิตประกาศนะครับรับซื้อรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับและต้องการจะขายนะครับสามารถโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ได้เลยครับของเรานะครับรับซื้อถึงหน้าบ้านจ่ายเงินสดที่สำคัญเลยนะครับไม่กดราคานะครับต่อมาวันนี้ครับสำหรับใครที่มองหาเจ้า NISSAN SYLPHY สีขาวนะครับวันนี้นะครับห้ามพลาดเลยชมเลยครับ คันนี้นะครับเป็นเจ้านะครับ NISSAN SYLPHY นะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด V นะครับรถปี สองพันสิบสาม นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลครับของเรานะครับรับประกันไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลและคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนนะครับถ้าใครสนใจนะครับหรือว่ามองหารุ่นนี้สีนี้อยู่นะครับวันนี้นะครับรีบมาซื้อรีบมาจองนะครับเพราะว่าคันนี้สวยมากรอบคันเลยครับรถนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินรถไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะครับภายนอกภายในสวยหมดของเรารับประกันเลยว่ารถคันนี้นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำการันตีไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับถ้าใครมองหารถรุ่นนี้ในงบไม่เกิน สามแสน บาทนะครับวันนี้ครับซื้อได้นะครับ คันนี้นะครับราคาออกห้างป้ายแดงครับแพงมากครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ว่าวันนี้นะครับพอเป็นมือสองแล้วนะครับราคาเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะนะครับเหลือเพียงแค่นะครับ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทกับเจ้า NISSAN SYLPHY หนึ่งจุดแปด V เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับราคานี้นะครับ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน ซื้อสดไม่เสียแวตนะครับซื้อไฟแนนซ์ครับฟรีดาวออกรถศูนย์บาทผ่อนนานแปดสี่งวดครับคันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับรีบโทรมาจองที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ครับหรือว่าแอดไลน์มาที่แอดชาวลิคาได้เลยนะครับโอเคต่อมานะครับเรามาดูกันสิว่าภายใต้ฝาโปรงและภายในนะครับสภาพสวยไหมใหม่ไหมชมได้เลยครับ เรามาส่องกันเลยนะครับน็อตยึดฝาโปรงคันนี้นะครับไม่เคยถอดเลยซอกด้านในครับเดิมๆจากโรงงานนะครับซีลกาวขอบฝาโปรงครับเดิมๆครับด้านหน้านะครับรถไม่มีการชนหรือว่าเก็บสีมานะครับสภาพเดิมๆสติกเกอร์มอกอยู่ครบถ้วนแล้วก็นี่ครับแผ่นกันความร้อนเม็ดอาร์คฝาโปรงรูกลมแบนเรียบชัดเจนนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพเดิมๆเลยต่อมาครับน็อตยึดฝาโปรงด้านขวานะครับน็อตไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาซอกด้านในครับเดิมๆครับคันนี้ ต่อมาซุ้มหัวโช้คเลยครับ ซุ้มหัวโช้คด้านขวานะครับ รอยซีลกาว รอยเม็ดอาร์คครบหมด แล้วก็มาที่คานด้านหน้าเลยนะครับ คานหน้ารูกลมแบนเรียบนะครับ เลขคัสซี เลขตัวถังทุกอย่างเดิมหมดครับ ไหลยาวไปจบที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายนะครับ รอยซีลกาว รอยเม็ดอาร์ค แผ่นเพจของนิสสันนะครับ ของเรานะครับรับประกันอีกครั้งว่ารถคันนี้นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ เครื่องยนต์เบนซิน รถไม่เคยติดแก๊ส ขนาดเครื่องครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ รีบมาซื้อเลยคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้งาน ออปชั่นมาให้เต็มที่สำคัญเลยคันนี้นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับ สรุปนะครับน็อตยึดฝาโปร่งซ้ายขวานะครับ ไม่เคยถอด ซีลกาวเดินเรียบจากโรงงาน ซุ้มหัวโช้ค ซอกด้านใน แก้มซ้ายขวาคานหน้าทุกอย่างเดิมหมดครับ ถ้าใครสนใจนะครับ รีบมาซื้อไปเลย สองแสนแปดหมื่นแปดพัน ราคานี้ครับ ฟรีดาวน์นะครับ ซื้อสดไม่เสียแวตนะ ต่อมาเรามาดูกันซิว่าเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเนี่ย เสียงเครื่องแล้วการทำงานของเขานะครับ สมบูรณ์ไหม ฟังกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ พอฟังเสียงเครื่องแล้วเห็นไหมครับว่าเสียงเครื่องนะครับทำงานนะครับค่อนข้างสมบูรณ์เลย เพราะว่าคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ รับไปดูแลต่อได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมครับ ซื้อไปนะครับใช้งานต่อสบายเลย ที่สำคัญนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ขับสบายมากครับ โอเค ด้านหน้าเราจบไปนะครับ ต่อมาเรามาดูกันสิว่า ภายในห้องโดยสารเนี่ยสภาพสวยไหมใหม่ไหมแล้วก็รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง ชมมาเลยครับ สิ่งแรกนะครับ คันนี้นะครับภายในเนี่ยรถนะครับเป็นเบาะหนังแท้สีเบจนะครับ เบาะหนังแท้สีเบจเกือบทั้งคันเลย เบาะคนขับและเบาะคนนั่งนะครับ สภาพกิ๊บๆเลยนะครับ ต่อมาเลขไมล์เลยนะครับ คันนี้นะครับไมล์แท้เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลของเรารับประกันไมล์แท้ทุกคันนะครับ พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย power multi function นะครับ มาพร้อมกับ airbag ให้อีกหนึ่งใบนะครับ ปุ่มแป้นต่างๆ โลโก้นิสสันชัดเจนครับคันนี้ คอนโซลตรงกลางครับ เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องถอยหลังให้ครับ ลองดูเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ที่หน้าจอนะครับ มีฟังก์ชันกล้องถอยหลังให้นะครับ สะดวกสบายมากๆ ส่วนแอร์นะครับ แน่นอนครับว่าเป็นแอร์ออโต้เพราะว่าเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด วี แล้วนะครับ คอนโซลเกียร์ครับ ภายในเป็นลายไม้สีน้ำตาลนะครับ ตัดกับโครเมียม บอกเลยว่า texture นี้สวยมากครับ ส่วนเบรกนะครับ เป็นเบรกมือธรรมดานะครับ ไม่ใช่เบรกไฟฟ้า ต่อมาครับ คอนโซลด้านซ้ายนะครับ มาพร้อมกับแอร์แบ็กให้อีกหนึ่งใบนะครับ สภาพด้านหน้าคอนโซลครับ บอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใหม่มาก ภายในสวยซอกในทุกอย่างเดิมหมดครับ ต่อมาครับแผงประตูนิดนึงคันนี้นะครับแผงประตูนะครับเป็นลายไม้นะครับตัดกับลายโครเมียมผมบอกเลยว่าสภาพนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับริ้วรอยหรือว่าตำหนิหายากมากครับคันนี้ ต่อมาครับลองดูนี่เลยครับโครงสร้างหลักครับรอยเม็ดอาร์นะครับชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับรถไม่เคยเฉี่ยวชนมาคันนี้ ต่อมาครับไปที่ห้องโดยสารด้านหลังเลยนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันแอร์หลังให้เหมือนกันนะครับเบาะด้านหลังนะครับกว้างขวางนั่งสบายครับคันนี้ นั่งทางไกลบอกเลยว่าคุ้มมากๆสบายมากครับภายในนะครับเป็นสีเบจเกือบทั้งหมดเลยคันนี้ตรงกลางนะครับมีที่นี่ครับพนักพิงแขนให้ครับลองแกะดูเห็นไหมครับสามารถวางแก้วน้ำได้นะครับคันนี้สะดวกสบายน่าใช้ครับ แล้วก็นี่เลยครับโครงสร้างหลักครับด้านหลัง เห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับรูกลมแบนเรียบรถถ้าเกิดมีการเฉี่ยวชนมานะครับตรงนี้มันจะไม่มีนะครับมันจะโล้นไปเลยแต่ว่าอันนี้เป็นเม็ดอาร์คจากโรงงานนะ ต่อมาครับล้อแม็กเลยคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับแม็กขอบสิบหกซีรีส์ยางครับ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ส่วนยางครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบ ครับดอกยังเต็มอยู่ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนครับแล้วก็คันนี้นะครับสามารถเติมน้ำมันอะไรได้บ้างครับคันนี้ครับเติมโซฮอลเก้าหนึ่งเก้าห้า ได้ อี ยี่สิบ ได้นะครับตามความสะดวกเลย ด้านท้ายครับเรามาดูกันซิว่าด้านท้ายนะครับมีการเฉี่ยวชนมาหรือเปล่าน็อตเคยถอดไหมอ่างหลังเป็นไงบ้างชมได้เลยครับ สิ่งแรกครับ ลองดูอ่างด้านท้ายก่อนเลยครับ อ่างท้ายนะครับเดิมๆครับกว้างๆเลยคันนี้ ต่อมานะครับสลังซ้ายครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับรูกลมแบนเรียบ สวยงามแล้วก็ขึ้นมานี่นะครับน็อตยึดฝาโปร่งด้านท้ายครับน็อตนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาซีลกาวครับเดิมๆจากโรงงานเห็นไหมครับด้านท้ายครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาซ้ายขวาครับต้องเหมือนกันซ้ายขวานะครับต้องเหมือนกันรอยสันหลังรอยซีลกาวอยู่ครบหมด แล้วก็นี่ครับหัวน็อตนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาครับเดิมๆจากโรงงานครับ ต่อมาครับลองดูนี่นะครับอ่างด้านท้ายนะครับนี่มาพร้อมกับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่สายลากจูงสายชาร์จแบตมีให้ครบเลยครับคันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าใครซื้อคันนี้ไปนะครับคุ้มเลยเพราะว่าคันนี้นะครับเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างดูแลดีครับที่สำคัญเลยเจ้าของนะครับใช้งานเองคนเดียวนะครับใครสนใจนะครับรีบมาซื้อไปเลยป้ายแดง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน วันนี้เป็นมือสองเหลือเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทราคานี้ซื้อสดไม่เสียแวตนะครับราคานี้ซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวเลยนะครับต่อมาเรามาดูกันซิว่าฝั่งด้านซ้ายนะครับสภาพภายในและโครงสร้างหลังของเขาเนี่ยยังอยู่ดีเหมือนเดิมไหมชมได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ภายในครับ เห็นไหมครับว่าภายในนะครับ เบาะใหม่กริบเลยคันนี้ เจ้าของเดิมนะครับ ใช้งานค่อนข้างรักษานะครับ หากใครหารถใช้งานในราคาไม่เกิน สามแสน บาทนะครับ เอาคันนี้ไปใช้คุ้มค่าเลยครับ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน นะครับคันนี้ฟรีดาวไปเลยครับ ต่อมาครับนี่เลยโครงสร้างหลักครับ รอยเม็ดอาร์คครับชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับ รถไม่เคยเฉี่ยวชนมา ต่อมาครับลองมาดูประตูบานสุดท้ายเลยครับคันนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับ ชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับ รถไม่เคยเฉี่ยวชน สุดท้ายครับลองส่องภายในครับ คอนโซลพวงมาลัยหัวเกียร์แผงแอร์ทุกอย่างใหม่หมดครับ คันนี้บอกเลยว่าสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใครสนใจนะครับ รับไปดูแลต่อได้เลยคันนี้ สวยกริบครับคันนี้ โอเค ภายในจบไปนะครับ สุดท้ายดูอะไรครับ รถสวยต้องโอนได้นะครับ ดูซิว่า NISSAN SYLPHY คันนี้นะครับ มีเลขเอกสารครบไหม ชมได้เลยครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ เรามาดูกันซิว่า NISSAN SYLPHY คันนี้นะครับ เอกสารมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกครั้งเลยซื้อบ้านดูอะไรครับ ซื้อบ้านดูโฉนดถูกไหมครับ ซื้อรถดูอะไรครับ เล่มทะเบียนครับ เล่มสีฟ้าตัวจริงแบบนี้เลยนะครับ ของเรานะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ มีเล่มชุดโอนครบถ้วนเลย ถ้าใครสนใจซื้อเงินสดนะครับนำชุดนี้นะครับไปโอนขนส่งได้เลยครับ ของเรารับประกันว่าโอนได้ทุกคันนะครับ แต่ถ้าว่าใครนะครับที่สนใจซื้อผ่านไฟแนนซ์นะครับ ของเรามีเจ้าที่ไฟแนนซ์นะครับ ดูแลให้ หากชอบคันนี้ขั้นแรกคุณจองเข้ามาก่อนครับ จองเสร็จแล้วเซ็นผ่านแล้วนะครับ ท่านค่อยมารับรถนะครับ แต่ถ้าว่าถ้าเกิดว่าซื้อผ่านไฟแนนซ์นะครับ แล้วกู้ไม่ผ่านเซ็นไม่ผ่านนะครับ ทางเรานะครับ ยินดีคืนเงินจองทุกกรณีนะครับ นอกจากเล่มแล้วมีอะไรครับ เล่มชุดโอนมีให้ครบ คู่มือการใช้งาน book service มีให้ครบเลยครับ กุญแจตัวจริง กุญแจสำรองครับ มีให้ครบเลย สุดท้ายนะครับ ซื้อรถกับเราดียังไงครับ ดีตรงนี้ของเรานะครับ รับประกันเลยว่ารถคันนี้นะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองไม้ย้อมแมว สวมซากสวมทะเบียนโอนได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ รับประกันโดยพี่ชาวลิครับ สโลแกนเราครับ ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อกับเราได้นะครับ โอเคครับผมสรุปเลยนะครับกับเจ้า NISSAN SYLPHY คันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบสาม เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด วี เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล ราคาออกห้างป้ายแดงครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นมือสองวันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้ซื้อสดไม่เสียแวต ราคานี้ซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ครับ หรือว่า add ไลน์มาที่แอดชาวลิคาได้เลยครับผม โอเคนะครับผมขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ รีบมาซื้อรีบมาจองเลย แล้วขอบอกว่ากระซิบเลยครับว่าเซลฟี่เรานะครับ มีหลายคันหลายสีนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคันนี้ครับ ของเรานะครับ มีให้เลือกมากกว่า ห้า คันเลยนะ โอเคครับ ก่อนจากกันสุดท้ายลืมกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ